สวัสดีครับทุกคนฮะ ตอนนี้ผมอยู่ติดที่ไฟแดงนะครับ ทางที่จะเข้าเวียงชัยและเข้าในเมืองนะครับ แต่ถ้าเลี้ยวซ้ายเนี่ยก็จะหมู่บ้านแรกก็จะเป็นหมู่บ้านดอยสะเก็ดนะครับ หมู่บ้านดอยสะเก็ด เลี้ยวขวาก็ไปเข้าในเมืองนะครับ ผ่านโรงเรียนเตรียมอุดมนะครับ นะ เมื่อก่อนก็เรียกว่าโรงเรียนเมืองเชียงรายนะครับ ก่อนทะลุสี่แยกศรีทรายมูลนะครับ ตอนนี้เส้นทางนี้เป็นเส้นบายพาสนะที่ผมจะขับไปเนี่ยนะครับ เมื่อก่อนเนี่ยไม่มีถนนนี่นะ นี่คือสร้างใหม่นะ อันนี้ถนนตัดผ่านอย่างเงี้ย ไม่มีไฟแดงอย่างนี้แหละนะ มีไฟแดงอยู่แต่เป็นสาม ไม่มีเลนนี้นะครับ ตอนนี้สร้างได้ประมาณน่าจะยังไม่ถึง 10 ปีนะครับ เมื่อก่อนนี่ก็เป็นถนนอะไรต่างๆนั่นแหละนะครับ นะ ก็ทำให้นักท่องเที่ยวที่จะมาเที่ยวเนี่ยไม่ต้องเข้าในเมืองนะฮะ เราต้องสามารถเลี่ยงเมืองได้นะครับ อันนี้คือเส้นทางบายพาสนะครับ ตอนนี้ก็มีตึกอะไรหลายๆ อย่างนะครับ ขึ้นเต็มหมดเลยนะครับ เนี่ยกำลังสร้าง ผมจะขับไป ก็จะมีปั๊มน้ำมันนะครับ เกิดขึ้นเยอะเลยนะครับ ก็เป็นทางผ่านเส้นบายพาสนะ มีร้านอาหารเยอะนะ ตะวันวาเชียงรายอยู่ข้างขวามือนะครับ สังเกตตอนนี้นะ ที่ล้างรถนะครับนะ 50 บาท ตอนนี้เริ่มจะกระจายทั่วเชียงรายแล้วนะ ตอนนี้อยู่ข้างขวาเนี่ยนะฮะ 50 บาทเนี่ยคุ้มค่าจริงนะครับ ง่ายมันเร็วดีนะฮะ คือล้างแค่ภายนอกนะครับ เดี๋ยวผมจะขับให้ทุกคนได้ดูนะครับ ให้กับเพื่อนๆ ที่อยู่เชียงรายแล้วไปทำงานต่างจังหวัดนะฮะ ไม่ได้กลับมาเชียงราย 10 ปี 20 ปี นี่คือถนนอะไรเหรอ อย่างเงี้ยนะฮะ อันนี้ไม่ใช่ถนนเส้นเก่านะฮะ เป็นถนนเส้นที่สร้างใหม่นะครับ น่าจะไม่ถึง 10 ปีนะฮะ เนี่ย ตอนนี้ก็มีปั๊มน้ำมันเนี่ยนะครับ ปั๊มน้ำมัน มีร้านอะไรที่เกิดขึ้นข้างถนนเต็มเลยนะครับ ส่วนมากเป็นร้านใหญ่ๆ ทั้งนั้นเลย ร้านช็อป ร้านขายสินค้านะ ถนนเส้นนี้เดินทางสะดวกนะครับ ผ่านในตัวอำเภอเมืองเชียงรายนะ ที่ว่าการอำเภอเมืองเชียงราย หรือเทศบาล โรงเรียนเทศบาล 6 อย่างเงี้ย ตรงไปสนามบินเลยนะครับ สะดวกสบายครับตรงนี้นะฮะ สบาย และอีกไม่พอเนี่ย ที่ผมจะขับไปตรงนี้คือ เดี๋ยวเราจะได้ข้ามสะพานนะ คือข้ามถนนนั่นแหละนะครับ ทำสะพานลอยข้ามถนนนะครับ ก็ทำให้สะดวกสบายยิ่งขึ้นนะครับ ถ้าเราเข้าในเมืองเมื่อก่อนเนี่ย โอ้โห กว่าจะไปที่ไหนเนี่ย มันลำบากจริงๆ นะ มันติดจริงๆ ติดที่ห้าแยกพระขุนนั่นแหละนะครับ ตั้งแต่มีเส้นบายพาสมาเนี่ย จนถึงเนี่ย โอ้โห สบายเลยนะครับ ยิ่งบ้านผมก็มาเส้นนี้ตลอดเลย บ้านผมอยู่นะ ตำบลสันทรายเนี่ย มาเส้นนี้สะดวกสบายมาก ถ้าเข้าในเมือง โอ้โห ตอนเช้าหรือตอนเย็นเนี่ย โรงเรียนเลิกอย่างเงี้ย โอ้โห เยอะจริงๆ นะฮะ รถนะครับ ของผู้ปกครองต่างๆ นะครับ นี่คือเส้นบายพาสนะครับ ยาวจนถึงนู่นเลย สันทรายนะครับ สันทราย อากาศตอนเย็นสวยดีนะทุกคน ทุกคนดูบรรยากาศครับ เอาเมฆสวยนะครับ บรรยากาศ 4 โมง 26 นาที 4 โมงครึ่งแล้วกันนะครับ เนี่ย ก็สามารถ ไม่อยากเข้าในเมือง อยากไปพะเยาก็ไปตรงนี้แหละนะครับ เนี่ยดูป้ายข้างหน้านะครับ ถ้าอยากเข้าอำเภอเทิงนะฮะ ก็เลี้ยวขวาไปนะ ตามป้ายเลย ไปพะเยาก็ตรงไป แม่สวยตรงไป เทิงเลี้ยวซ้ายครับ ไม่ใช่เลี้ยวขวานะ เลี้ยวซ้ายนะครับ เลี้ยวซ้ายนะฮะ เดี๋ยวเราจะข้ามสะพานนี้แหละนะครับ สะพานลอยข้ามถนนนะฮะ นี่ฮะ ทำให้สะดวกสบาย ไม่ต้องรอไฟแดงข้างล่างนะครับ แต่ข้างล่างก็มีเหมือนกันนะครับ นะ แต่ส่วนมากถ้าเราจะตรงเนี่ย มาเส้นเนี้ยสะดวกสบายมากๆ เลยนะครับ นี่ฮะ โอ้โห เห็นอากาศไหมฮะ สวยนะครับ กล้องขยับครับ นี่ คือบรรยากาศคือตอนเย็นคือดีมากๆ เลยแหละนะครับ เมฆสวยดีนะครับ แต่ถ้าช่วงมีนาเมษาที่ผ่านมาเนี่ย <laughs> ทุกคน อากาศแทบไม่เห็นเลยนะครับ ตอนนี้อากาศสวยมากๆ เดี๋ยวผมจะเก็บคลิปนี้ไว้นะ มาเปรียบเทียบกันดูว่า ถนนปีเนี้ย เมื่อก่อนเนี่ย แล้วก็เส้นทางตอนช่วงหน้าแล้งเนี่ย มันจะลำบากขนาดไหนนะฮะ สะดวกสบายที่สุดนะครับ เส้นนี้ เดี๋ยวจะทะลุไฟแดงสันทรายนะครับ คือมันเป็นถนนที่บายพาสที่เลี่ยงเมืองได้อย่างดี ดีมากๆ แล้วมันก็จะมีบายพาสอีกบายพาสหนึ่งตรงไป อ้อมสร้างสะพานใหม่ด้วยนะ ไปห้วยปลากั้ง ทะลุถึงบ้านดู่เลยนะครับ บรรยากาศตอนเย็นเนี่ยคือ โอเคอะนะฮะ ก็ทุกคนก็คงจะ ที่อยู่ต่างจังหวัดคงจะเห็นบรรยากาศเชียงรายคงจะคิดถึงนะฮะ แล้วก็ร้านต่างๆ ก็ ตอนเนี้ยผมว่าอีกไม่นานเนี่ย มันจะเต็มหมด เหมือนไม่มีที่ว่างๆ อย่างนี้เลยนะครับ เพราะว่าเส้นบายพาสก็จะเกิดขึ้นใหม่ไปเรื่อยๆ นะครับ เพื่อการเดินทางนะครับ ได้สะดวกสบายขึ้นนะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายถึงแค่ประมาณสี่แยกสันทรายแล้วกันนะครับ อยากถ่ายบรรยากาศในตัวเมืองเชียงรายเส้นทางให้กับทุกคนได้ดูนะครับ คนที่อยู่ในเมืองแล้วก็คงได้เห็นทั่วไปแหละนะฮะ แต่คนที่ทำงานต่างจังหวัดเนี่ยคงจะคิดถึงบ้านนะครับ แล้วก็อันนี้ถนนเส้นนี้เราเคยผ่าน หรือความแตกต่างเมื่อก่อนกับตอนนี้มันเป็นยังไงบ้างนะครับ ยังไงบ้าง อันนี้ก็เป็นไฟแดงอีกไฟแดงหนึ่งนะครับ แต่ก่อนที่จะถึงไฟแดงถนนเส้นพหลโยธินนะครับ ตอนนี้อากาศนี่รู้สึกว่าค่อนข้างที่จะ ฝนน่าจะใกล้ตกแล้วนะ เดี๋ยวผมเบี่ยงไปทางนี้แล้วกัน เพราะว่ารถเยอะนะครับ สังเกตถนนนี้นะคน เขาทำให้ถนนเนี่ยมีรอยตัด เหมือนกับว่า ให้เป็นจุดพักผ่อนรถ รถ 6 ล้อ รถ 10 ล้อนะฮะทุกคน แล้วสังเกตตอนโค้งตัวนี้นะ จริงมันน่าจะเป็นแบบถนนใหญ่ๆ นะ แต่มีหักเลยในตัวเนี้ย น่าจะเป็นจุดพักผ่อนรถใหญ่ๆ ที่มันสามารถจอดตรงนี้ได้เนาะ ตอนแรกก็แปลกทำไมทำอย่างนี้นะครับ แต่สังเกตเห็นรถที่ใหญ่ๆ เนี่ย ก็จะสามารถเดินทางไปทางนี้นะครับ แต่พอดีเลยนะครับ ถึงสี่แยกไฟแดงสันทรายนะครับ ผมก็จะถ่ายประมาณนี้แล้วกัน เดี๋ยวผมจะเข้าเส้นทางหมู่บ้านผมละนะฮะ ทางไปเคหะเชียงรายนะครับ นะ ตรงนี้ โอเค ก็ประมาณนี้แล้วกันนะฮะ อยากให้ผมรีวิวเส้นทางไหนก็แนะนำคอมเมนต์มาบอกแล้วกันนะครับผม ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมนะครับ อยากให้ผมไปไหนก็บอกแล้วกันนะครับ สวัสดีครับผม